โอ้ย ชื่อเพราะ นะ
สะดาหู
สนอหู
แต่ดูไม่ค่อยดี
ดูดีดูดี
เอาดูดี
ดูดี ขึ้นต้นด้วย3 ลงท้ายด้วย6
โอ้โห 36 36 36ใครรู้ตัวบ้างว่าเป็น36เชิญ-2เลยละ
36
ลบสองได้ไหม
พี่นัฐาครับ พี่นัฐาครับสาวอะไรนะ
ต้องย้วยมาเลย
พี่นัฐานี่สาวโดนลุมไม่ใช่สาวมารุม
เอาให้สักที
มอบให้ครับ
ขอพูดแบบฮ่องเต้นะขอให้ร่ำรวยมีอายุยืนหมื่นหมื่นปี
ขอถ่ายรูป
ขอทีขอทีขอที
เขย่าหน่อยข้างหลังหน่อยบอกไม่ได้เลย
เขย่าหน่อย
รางวัลมีครบทุกคนครับ
ไม่ใช่ไฮโลนะ ไม่ใช่ไฮโลนะ
ไม่ต้อง
เขย่าหน่อยเขย่า
อาหารที่กินเนี่ยรวมตัวกันหมดแล้ว
รางวัลต่อไป
ถัดไปใครดี
หมดไปแล้วใช่ไหมเอาเป็น
เอาใครเอาใครเอา
คุณแม่พี่ปุ้ม
คุณแม่ครับคุณแม่คุณนายคุณนายเชิญหน่อยคุณนาย คุณแม่คุณปุ้ม
ต้องไปหาคุณแม่เจ้าค่ะ
เอาหมวก ไม่ถึงเปล่า ถึง เอา5 ใบ
5 ใบเลย
5 ใบฮะ มีได้หมวกนะครับหมวกเป็นจำนวน5 ใบ